โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในกายของร้านของ ZerozGamer Channel นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า <coughs> ไอคลิปที่แล้วนะผมลืมให้ลิงก์ไว้โหลด mod นะครับ โอเค ผมจะมาสอนโหลดกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยว มันชื่อว่าอะไรวะ กูลืมละ หาแป๊บ กูลืม ไอ้เหี้ย กูลบ mod ไปแล้วเหรอ สงสัยน่าจะลบไปแล้วนะครับ เราเข้าดูก่อนแป๊บนึง ได้ยินเสียงเหมือนพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยครับ อากาศแม่งร้อนสัสอะ โอเค ขอดู mod ก่อน ยังอยู่หรือเปล่า โอเค ยังอยู่นะครับ โอเค ยังอยู่นะครับ ก็จะเป็น mod อย่างนี้นะครับ แต่ redstone ไม่มีนะ redstone เพิ่งลงเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็อย่างนี้ครับนะ อันนี้ผมก็ลง mod OptiFine นะครับ สามารถซูมได้นะครับ โอเค โอเค ไอ้เหี้ยนี่มาไงวะเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวผมลืมชื่อมันครับ ผมขอดูมาแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้แม่งค้าง โอเค ขอไปดูแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ในที่สุดผมก็หาเจอแล้วนะครับ ก็พิมพ์นะครับ TOOL ครับ แล้วก็ BOX นะ อันนี้ครับ รูปอย่างนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ ก็กดติดตั้งมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสอนจะทำให้ดูแป๊บนึงครับ แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ เหี้ย จะได้ โอ้ ได้เว้ย แป๊บเดียวเอง <coughs> เปิดเลยครับ แป๊บนึง ดาวน์โหลดครับ ผิด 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 ขอโทษ ขอโทษ ผิด ผิด อิทโกเหี้ยอะไรเนี่ยนะครับ มันก็ คุณก็ต้องโหลด Block Launcher Pro มาด้วยนะครับ โอเค กดเข้าไปใน Block Launcher Pro ผมก็ลง texture pack นิดหน่อยนะครับ <coughs> รอแป๊บนึง โอเค มาแล้ว โอ้ redstone เดี๋ยวนะ กูจะทำอะไรวะ ขอใช้เวลานึกแป๊บหนึ่งครับ กูลืมเลยครับ นี่ครับ มันก็จะมี mod ขึ้นมาข้างๆอย่างนี้นะครับ โอเค กดตรงรูปกล่องนะ ของผมมันกดไม่ได้ครับ หน้าจอมันแตกนะครับ โอเค ก็มีของมากมายเลยครับ สามารถเสกได้นะครับ อันนี้ผมแต่งให้เป็นดาบเพชรนะครับ นี่ครับ Diamond Sword นะครับ เท่ครับ เท่ เท่จริงๆ เออ ไอ้เหี้ย กูมารีวิว texture pack พอดีเลย ไม่แจกนะครับ แจกไม่เป็น <laughs> ไอ้ธนูครับ เอาเหี้ย ธนูกูไม่ยิงไอ้สัตว์ แป๊บนึง ขอเสกลูกธนูก่อน ลูกธนูครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เอ้ย จุ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีครับ ธนูเปลี่ยนสี ปั๊บ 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 นั่นแหละ สุดยอดสัตว์อะ เสียงก็อาจจะเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เที่ยงคืน 54 ก็ถ้าใครสนใจที่จะอยากแต่ง texture pack นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เหี้ย กูเข้าค้างไว้นี่หว่า โอเคครับ เข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เหี้ย กดผิดครับ นี่ครับ TEX ครับ แล้วก็ T ใช่ป่าวะ T R เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูเขียนผิดอีกแล้ว URE ครับ นี่ครับ อันแรกครับ texture pack Minecraft นะครับ PE แล้วก็ให้คุณมาหาอันนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งลบไปเมื่อกี้นะครับ <coughs> ก็จะมีให้ตั้งชื่อนะครับ ตอนแรกไม่ต้องงงหรอก ตั้งชื่อว่าจะเอาชื่ออะไร แล้วก็เซฟไปนะครับ โอเค โอ้ เยี่ยม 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 โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มาอะไรนักหนาหรอกนะครับ เอาเหี้ย เครื่องกูค้าง โอเค ก็ต้องขอไปก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ง่วงแล้วเหมือนกัน ดึกแล้ว เดี๋ยวช่างแม่งเถอะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม แล้วก็แนะนำนะครับ ช่องของพี่ Beerky Gamer นะครับ สุดยอดเลยนะครับ รีวิว mod ผมก็เอา mod มารีวิวตามพี่เขานะครับ ฝากกดติดตามด้วย ผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อเอากันเองแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ